โชคขอลาภนะเองจะพามาขอโชคขอลาภในวัดต่อไป
ขอสวัสดีกับญาติโยมทุกคนทุกท่าน ในวันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศธรรมชาตินะที่ปราสาทปลายบัดหนึ่ง นะในบนนี้โยมก็เป็น สถานที่ นะตั้งแต่ในยุคสมัยโบราณนะก็มีเรื่องราวตำนานเล่าขานและก็เคยที่เป็นออกข่าวโยมก็มี มี ญาติโยมได้มาขุดนำสมบัติไปนะแล้วก็นะมีพวกฝรั่งรับซื้อนี่ก็ได้สลักโค้ดนะเพื่อที่จะเตรียมการในการบูรณะปฏิสังขรณ์นะก็เริ่มการก่อสร้างใหม่แต่ก็ยังรองบจากทางการอยู่โยม นี่ก็ถ้าหากว่าสร้างอีกรอบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเมื่อได้ก่อเติมเสริมแต่งแล้วอาตมาคิดว่าน่าจะ สวยงามมากโยมแต่ในตอนนี้ก็ผ่านกาลเวลาโยมหินก็ผุกร่อนนะขนาดหินโยมหินอย่างกร่อนเลยนี่ บรรยากาศในรอบๆข้าง ทั้งรอบข้างนิยมนะเป็นข้างล่างข้างล่างเขาวันนี้มันอยู่ข้างบนเขานะข้างล่างเขาเนี่ยอู้สูงมากโยม นี่เป็นหิน นี่เป็นเศษซากโยมประหักพัง ก็ต้องหาอะไรมาเติมมาเสริมมาแต่งมาต่อมาก่อ นี่จนดูยากโยมดูอาจจะดูยากที่จะเป็นรูปร่างรูปทรง นะเพราะว่าผ่านกาลเวลาเป็นพันปีอยู่ตั้งแต่ ยุคศตวรรษที่15หรือ17ถึง18หรือเปล่าอาตมาก็ไม่รู้ก็ตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมัน นะพระเจ้าชัยวรมันที่7นะ ส่วนที่เขาขุดไปก็น่าจะเป็น นะ สุดเลยหรือเปล่าโบโอ้ยนะ ฮัลโหลพี่ เรียกขุดไปคืออะไรนะ โกบอย โกลเด้นบอยโยมนะเป็นโกลเด้นบอย โกลเด้นบอยนี่ก็เป็นพระเจ้าชัยวรมันองค์ที่6โยมนะ ที่ก็สร้าง เพื่อบูชาสักการะรำลึกนึกถึง ให้ เขามีความนับถือนะพราหมณ์โยมในยุคนั้น นะจะเป็นศิวลึง เป็นเทพนับถือเทพพระเจ้า นี่ ก็ให้ญาติโยมได้มารับดูรับชม นะไปพร้อมๆกัน นี่ตรงนี้เป็นสถานที่เขาขุดโยม นะขุดเอา นะสมบัติ นะแต่สุดท้ายแล้วก็มีบางคนโยมที่เคยนะมาเก็บเอาสมบัติอันเก่าแก่ไป
ขอฟ้าหน่อย
นะเก็บเอาสมบัติเก่าแก่ไปสุดท้ายก็ต้อง
อันนี้หาสัญญาณ ลงคลิป
นะสุดท้ายก็ต้องเจอกับเรื่องราวอันแปลกประหลาดนะบางทำให้บ้านแตกสลายขาดไฟไหม้โยมนะเกิดเหตุเกิดอาเพศเหตุร้าย
ไฟไหม้ คนที่ขุดไปทุกคนที่ได้เงินไม่มีใครรวยสักคน
นะ
อันนี้
ส่วนคนที่ได้เงินไปโยมนะ
คือหลุมหลบภัย
นำของนะเก่าแก่โบราณไป ที่ได้เงินไปเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นล้านไม่มีใครรวยสักคนโยม
หลุมหลบภัย
สุดท้ายก็ต้องล่มสลาย
หลุมสมบัติ
ชีวิต มีแต่ความนะพังพินาศ
มาขุด
นี่เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างโยมไม่ใช่ของเรา
เจอ
เมื่อเราเอาไปเป็น ของเราอ่ะ สุดท้ายแล้ว นะ <laughs> ก็ต้องมีแต่ความวิบัติแต่สำหรับสิ่งใดแล้วที่เป็นของเราโยม นะถ้าเขาจะให้นะ เราไม่ต้องไปอยากได้ เมื่อเราไม่อยากได้แล้วโยม เราทำแต่สิ่งที่เป็นสุจริตธรรม นะประกอบด้วยธรรมที่ชอบ นะสร้างคุณงามความดีนี่เป็นลวดลายปราสาทโยม นี่ตอนนี้เขาก็กำลังนะ โอ้ ตัวนี้เป็นน่าจะเป็น นะทรง นะต่างๆที่สวยงามเลยโยม อันตรายมากโยมอาจจะมีงูอยู่ข้างนั้นก็ได้นะตามซอกตาม หรือประตู ในบริเวณรอบๆโยมนะ อยู่บนยอดเขาโยมสูงมากเลย นะถ้าใครจะมาก็ต้อง คิดดีๆนะแต่ก็เชิญชวนเพื่อได้ขึ้นมาแล้วโยมก็ประทับใจโยมได้เห็นสิ่งปรักหักพัง นะอาจจะ 10-20 ปีข้างหน้าอาจจะ ยิ่งใหญ่อลังการก็ได้โยมแต่ตอนนี้เรามาดูในตอนที่ยังไม่ได้ประกอบขึ้น ก็ยังเป็นเสานะ เป็นเสาเก่าแก่โบราณมี ช่องสลัก มีหิน ที่ได้ลากนำมาขึ้นบนนี้ ก็สัมผัสถึงสิ่งหินลี้ลับ นะ อันน่าสะพรึงกลัว นะ ไปพร้อมๆกันโยมเพราะว่า นะทุกที่ก็จะมีเทพเทวดาอารักษ์ นะคอยปกปักรักษา นะอยู่ในทุกที่นั้น นะเมื่อมีผู้ไม่ประสงค์ดีหรือว่าคิดทำสิ่งใดก็จะเกิดแต่อาเพศภัยเหตุร้ายนี่ บรรยากาศเราก็ต้องขอ นะจบการนำเสนอญาติโยม นะปลายบัตรหนึ่ง นะไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ญาติโยมที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง จงมีแต่ความสุขกายสุขใจร่มเย็น นะ ทุกภพทุกชาติไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ขอให้ นะประสบแต่ความสำเร็จโชคดีนะมั่งมี นะไปตลอดทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ